สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะกระเบื้องเพิ่นมาแล้ว เพิ่นได้เลือกได้ย่ามแล้ว พี่น้องค่ะ สร้างล้อกระเบื้องที่นี่ประมาณ2 อาทิตย์ละ เพิ่นว่าท่านได้เลือกได้ย่ามไปเลือกเพิ่นไปเลือกแล้ว
ละสร้างจะมาเจียว
สัวสิได้เลือกกระเบื้องผิดกันอยู่สามเทื่อ ดีกันแล้วบ่ตอนนี้ โอ้ยไล่ใดได้ไล่ใดค่ะ คฤหาสน์เพิ่นเด้
สวยงาม
เรื่องว่าสีขาวมั้ง เรื่อง
ลายยายตอบเด้อยายตอบเดือด
อันนี้ปูไซส์นี่
ห้องน้ำ พื้นห้องน้ำ
โอ้ เอาพื้นห้องน้ำคือไล่นี่
เอาเขาเหลือก็ยังดำว่าพื้นห้องน้ำก็ยังดำเข้มกว่านี่
ลายนี่ละ
ผนังในบ้านผนังห้องน้ำ
มันอยู่ในแหบซื่อๆอยู่ในหันซื่อ
ขาว
อยู่ใส่บัตร
ว่าละ
มา
ของมัน
พี่ออเดอร์มั้ง ว่ามีอะไรมาก่อนนะเนี่ยเขาก็จะ
เอาหน้านี่บอกเขาจะดำกว่า
ลายนี่ละลายนี่ละ จะบ่เหมือน
ของมันมาพ่อเขาสั่ง
เหมือนมันอยู่ในไฟซื้อไฟมันถือ
บ่แม่น
เขาแม่นบ่เนี่ย
เออ ก็นั่นเดียว บ่แม่นถ้าเลือกมันสีดำเข้มกว่านี้เด้
แต่ว่าคันสีนี่มันเขาขับฟ้าแก้มขางเดียวสีขาวมันเข้ากันอยู่นี่
ลายกับเบื้องเพิ่น ไปสี่คนหมดเด้อพี่น้องนี่จังได้
เลยเดือดได้สิ
ถึงได้แล้วกันทุกทายได้ถามยายถามมึงเอามักอยู่บ่แม่ เขาบ่มักเราเอาสีเอาเราเอา
ไปอยู่บ่แม่
เออ
เบิ่งในเฮือนค่ะ คฤหาสน์เพิ่นเด้ ให้นอนนำหน่อยเด้อ ผู้บ่ขึ้นกันแล้วกันล่ะครับผมผู้ขึ้นยาก วิวดีเลยพี่น้องเฮือนหลังนี้นะวิวดี เพราะว่ามันอยู่ติดสวนเห็นบ่บรรยากาศเปิดกระจกไปก็คือนี่บานเวลาประทาเฮ็ดละโงกออกเพิ่นเปิดหน้าต่างซองเบิ่งเฮ็ดเกิดแล้วบ่นอน
ว่าไม่ได้เกี่ยวดอกเกิดลูกว่า
โอ้โห ฮะ
ตอนนี้นี่มันจะสายเข้าแล้วนี่ว่า ปลาย่างไป
แล้วปลาย่างบาน แรงมากบรรยากาศดีนะคะบ้านเจ๊ยอบรรยากาศ ฟ้าก็สวย
ไฟทางไฟต่อฝาหนึ่ง
พี่หนาสิบอกบ่นี่เจ๊เนาะ
ออกพี่นา
ไอ้เกียบแห่นี่แม่งจอด
จอดไล่ตื่นมาได้ก็หนูดอก
นั่นแหละเจ้า
คั่วพี่น้อง คั่วสิ่งคั่วหลอกตาซื่อๆดอก คั่วไว้ต้มมาม่าบ่ได้เฮ็ดกับข้าว
เรียกว่าสิ่งอยู่
ขึ้นไปเลย
โต๊ะกับข้าวมาไว้ในนี่โต๊ะหนึง
ไปย่างขึ้นมา
อืม
ไปย่างขึ้นมาแล้ว
ไม่เขาอยาก
ก็ต้องมีโต๊ะกับข้าวแล้วเนาะ
บ่สั่นแล้วมาตีผนังกันนั่งข้างๆนี่ก็ได้เนาะนี่ด้วยเนาะ เอามาตีห้องนี้ก็ได้ค่ะ
สีดา
เนี่ย
จักได้ยังมันกินก้อนหมูเลยไปโอด
อ่ะ
ถือใจเราบ่ไล่กับเบื้อง
เอองาม เดี๋ยวว่าเอาสีนั่นขาวสีนี้งาม
เว้ย
พอดี
แม่
เดี๋ยวมาหอดบานมันจะขาวกว่าที่คนเยอะเนาะ
อันนั้นมันออกเหลืองกว่า
เออเอา
เห็นแล้วบ่ห้อง
นี่เด้พี่น้องผู้ที่มานอน เพราะว่ามากก็มากกี่นะ
มันถ้าเจ้าปูแบบมันเกิดชูนี่ครับ
มองนี่เหรอลูกพี่บ่า
มารยาท
สร้างอย่างเดียว สร้างบันไดมันเหตุกันสั้น
นะอ๋อ
เฮ็ดขันสั้นข้างบันได คือบ่ให้เพิ่นเฮ็ดขันกว้างกว่านี้
เห็นหนา
ที่แม่ขึ้นบ่ได้เด้อนี่เด้อ มันสั้น บรรยากาศดีมากนะคะ ห้องกระเทยพี่น้อง ห้องกระเทยได้ห้องนี้
มันเกี่ยว แม่จ๋า
นี่เลยบ่
ไป ไม่ ไปเยอะ
อันนี้เป็นห้องน้องมากกี้นะคะ จะมาได้หมด ขาสั่นขาสั่น
ลงมา
ย่านขาสั่น
เอามาขึ้นมาเดียวแล้วอย่าง
มันบ่มีอันนี้ไงมันมีแนวขันไง
อืมบ่มีแนวขันเลยเป็นตาย่าน มึนตีนจวดจวด
มันมีแนวขัน
บรรยากาศ สูงคัก
ไปขึ้นไปเขาว่ากล้าย่างว่าอยู่นี่เดียวกับย่าน
ห้องนี้วิวแบบดีเลย
ไปนั่งแก่กับไซ
ที่เจอเจอเดียวของได้แค่เนี่ยของนั้น
สูงอยู่เด้เหลียวลงไปแบบย่าน
วิ่งวิ่ง
ห้องน้ำพี่น้อง
เอาเราลุยนะ
ข้างบนจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ
มองมองมันจะตก
ทั้งสองห้อง หมองนี้เฮ็ดเป็นหมองพระบ่
เออเดี๋ยวหันทางไว้
อืม
ก็หันหามันอยู่เลยนะสีหันไปแล้วดีแล้ว ลงอยู่นี้
มันหันลงทางตะเวนตกบ่ได้บ่ ขนาดไปทางเหนือกะ
เออนางหัน
เจ้าเฮ็ดห้านติดพื้นบ่ได้ เจ้าลองเฮ็ดขึ้นเพียงนี้แล้วก็เฮ็ดลงไป ต้องเฮ็ดให้บิวอินมาเฮ็ดโลดให้มันเป็นอันตู้ลอยคือตู้อันนั้นนะ
คือยังไง
คือตู้ซิ่งนะให้มันขึ้นกลางนะแต่ว่าถ้าเฮ็ดพื้นมันนั่งบ่ได้มันติดข้อเข่า
สูงค่ะ
เป็นสั่นคือตู้ยางแต่ว่าเอาสั่นใหญ่กว่าเห็นอยู่ มันสิประมาณจากนี่มาฮอดนี่ สั่นคือใหญ่ๆนะ
เทศหนาหน่อยค่ะ หนาจะเทศหนาหนา
หนาน้อยอีหลีบันไดนะ
หนาตั้งหนา
อีเนี่ยขึ้นบ่ได้เด้อสั้นพร้อม
แล้วติดออกมาอีกแล้ว
ตอนใส่เหล้าอยู่วะ ใส่เหล้า
เพราะว่าไม้เทียมมันสิยาวมาจังหน่อย
มันขี้เกียจออกมา
ว่าเพราะว่าบันไดเขาจะเป็นไม้เทียม มันก็ถึงตายออกมาข้างในอยู่นะก็สีขึ้นมาก็สีตายก็สี
ติดออกมาอีกคน
แต่ไม่เล่าอยู่หรอ
เฮ็ดเหล้าอยู่หรอบ่เห็นเลย
มีเหล้าอยู่
บรรยากาศนะคะคฤหาสน์ใหม่เจ๊เยาค่ะใกล้จะเสร็จแล้ว
ยืมเงินเรื่องเงินบ่หรอ
ว้ายเป็นบ่ค่อยได้ยินปานใดเด้
ทะลุออกทั้งหลัง
ว้า
แม่เออมันลอย
นี่เด้นี่เด้เจ๊แล้วนี่เด้
เอาเก่งไปไว้เลย
เอาไปแล้วกันได้ยืมเงิน
ยิ่งตาทาน
ปานนั้นว่าให้พ่อใหญ่มานอนเฝ้า พ่อใหญ่มานอนเฝ้าจังไดหลานมาขันยายต่อมมามามาเด้ว่าสั่นสินอนน้ำยายต่อมือเก่าว่าสั่น
นี่เอาโต๊ะมาให้ดีกว่านี่เว้ย
แมน
เอาโต๊ะอันนั้นมาให้
เที่ยวเขามีเงินพี่น้องเขาสิมาเฮ็ดสาว่ายน้ำไว้นี่ล่ะ ก็ได้น้ามีเงินก็น่าเฮ็ดสาว่ายน้ำไว้นี่ล่ะ คฤหาสน์เจ๊เยานะคะ